อะไรนะ
เอามันก็แบบสู้ไม่ได้มันก็เซ็งๆกันแหละ
แล้วทะเลาะกันเหรอในกรมอ่ะ
ไม่เปล่านี่
เอาไม่ได้ทะเลาะกันเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีดราม่าใช่ไหม
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
เห็นเงียบไปเลยคิดว่าตึงกันแล้วของหายอะไรกันไหม
โห รออะไรอ่ะนิวไลท์ล่ะ
อ้าวของหายด้วยเหรอไม่มีค่าความเร็วของหายด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะมีคนหาอยู่อ่ะในคนในกลุ่มผมไม่หายนะ
อันเหรอคุณซึกหายแน่นอน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไอ้นั่นน่าจะหายอีกคนหนึ่งอ่ะ
นิวไลท์อะดิโดนเล่นนิวไลท์โอ้จบเลย
ก็บอกแล้วให้ตกลงกันดี
ขอบอกเขานั่นแหละทางเขาแหละผมว่า
ๆผอบอรู้ไหมมาโฮน
อืม
ผอบออายุยังไม่ถึง18ด้วยซ้ำ
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง
เหรอ
ใช่
จบแล้วผบผม
อ่ะจริงพูดจริงเลยเนี่ย อันนี้คือใครใครอายุเยอะสุดในสน
เป็นน่าเป็นพี่วิน
นี่รถใครเนี่ย
ใครนะ
พี่วินป่ะพี่อาวินอะ
ไปส่งกระดาษเหลืองหน่อยนะ
ใครนะ
อาวินป่ะพี่อาวินป่ะ
อาวินเหรอเท่าไหร่
อืมอ่าใช่ ไอพี่วินก็พี่ดำอ่ะสองคนอะพี่ดำพี่ปออะไร
แก้วรถอยู่ข้างนอกว่าไปส่งกระดาษนะ
อืมก็ไม่น่าจะเกิน30หรอก
อืม
ใช่อายุประมาณ27 28เดือนแหละ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละประมาณแบบไปกลางคนเกือบแบบปลายๆแล้ว
<laughs>
พี่ดำอะไรเงี้ย พี่ดำ
เออมาดิพี่
ไอ้คนเดชอะคนเดชอะ
อ่า
ได้เยอะคนเดช
อ่า ไม่ตึงใช่ไหม
พี่
อันนี้
ไม่หาง่ายอะแล้วพับอะ
ต้องไปคุยกันดีๆบอกว่าเออเล่นตกลงกันดีๆพี่ก็ไม่นี่หรอก
อืม
เออ แล้วไปเล่นตรงไอ้ธนาคารแล้วไม่เปิดวงแดงคราวเนี้ยไม่ยิงไม่เปิดวงแดงคราวเนี้ยคนสามารถที่จะเข้ามาได้ไหมเข้ามาเรื่อยๆได้
ใช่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 
อ่าถูกไหมอันนี้พี่ถูกไหม
ใช่ครับ
เออไม่เปิดวงแดงมันก็ตามที่เหมือนคุยตอนนั้น น่ะที่บอกว่าเออตำรวจไม่สามารถเปิดวงแดงได้ก็คนอื่นที่เป็นแก๊งเขาเข้ามาช่วยได้เรื่อย
Thank you.
ใช่
ๆมันจะเสียเรื่อง
ครับได้ง่ายนี้ก็ราคาตกเลยพี่ลูกครับอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ
ต้องรีบขายแล้วต้องรีบขายแล้วเดี๋ยวราคาตก
บอกมาขายพี่นี่ เออ พร้อมซื้อต่อเนี่ยซื้อขายอะไรอ่ะ
จริงเลยพี่ได้จริงป่ะน่ะ
เอาซื้อจริงดิ
เขาได้จริงป่ะนะพี่พี่โอดีอะไรอะ
เขาได้
โคตรมาว่ะ
เออบอกเขาได้เขาเปิดกาชาได้
พี่แม่งสุดจริงของเยอะเราไม่ต้องขายไม่ต้องขายพี่หรอกทั้งพี่ของเยอะแหละ
เยอะตรงไหนเนี่ย
ไหวไหว
เอาบาเลตเยอะใช่ไหม
ใช่ เล่นไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย อยากสู้แหละอยากเล่นแต่มันไม่ไหวว่ะ
ก็เลยขำๆก็ได้บอกไปบุญชุ่มมาบอกว่าเออตกลงอ่ะมันก็50-50ถูกไหม
ก็เลยขำๆก็ได้บอกไปบุญทุ่ม ใช่
เออ จะไปเหลี่ยมจะไปอะไรจะนี่เจอเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันเออมาเจอเหลี่ยมพวกพี่เห็นไหม แต่ในทั้งตึกถามว่าสู้ได้ไหมมันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีแล้ว Barrett ผมคนละกระบอกเลย
อืม ใช่
ถูกไหม
แต่ก็เสี่ยงถ้าแพ้มันก็หนักอยู่นะ
ก็จับไปได้แล้วกันรถบินกี่คนนะ
ใช่มันยากไงแต่ถ้าแบบมันแบบมันก็มีโอกาสอยู่แต่ว่ามันก็ยากโคตร
ก็ต้องไปคุยกับแอดว่าเออรถบินเล่นได้ไหมถูกมันก็เล่นได้อยู่ดีมันไม่มีกฎที่ห้ามใช้รถบินถูกไหม
ใช่
เออมันยังไม่มียังไม่คุยยังไม่มีร่างอะไรมาเลยก็คุยยังไม่ตกลงอะไรกันมาเลยนี่ตั้งแต่คุยวันนั้นยังทุกวันนี้ยังไม่มีฉบับไหนมาเลยที่เขียนขึ้นมา
ใช่
ถูกไหม
แอดแกมชิลเกินเหมือนใจเลย
เออมันไม่มีกฎร่าง มันไม่มีกฎร่างที่ต้องมาไอ้นี่เลย
อืมก็พูดยากเลย
เออ และยิ่งบนชุบเนี่ยไปตามบนชุบถามว่าเออรู้ว่าเขาเป็นผบแต่ตามเขาถามว่ามาเล่นไหมไม่ค่อยมาเล่นไม่ใช่เหรอ
อืมใช่ใช่
เออ มันก็ต้องตามรองนี่ก็เออบางคนมันเป็นรองไม่ใช่เหรอเดี๋ยวอีกหน่อยก็ขึ้นเป็นผบ ถูกไหมเดี๋ยวต่อไปก็ขึ้นเป็นผบแล้ว
ไปก็ขึ้นเป็นผบแล้ว
ใช่ครับ
เออ ต้องคิดได้แล้วจะมาเสี่ยงจะมาตามคนรู้ว่าเออเออเข้าใจว่า เออมันเออ OC อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องตามอะตามยศถูกไหม
หืม อืมไม่รู้
ใช่
มันก็ต้องตามยศว่าเออคิดนู่นคิดนี่ได้แล้วจะมาตามคนที่เออมีประสบการณ์ที่ยังเป็นนักเรียนมาก่อนก็ไม่ใช่
อ๋อ มันนี่อ่ะมันค้างอ่ะเมื่อกี้อะเลยกด enter ไป ไม่ทำอะไรเนี่ย
เขาดูว่าเขาบอกมาต้องทำตามคำสั่งเขาแหละ
อันนี้คือใครบอกมา
ชุ่มไงเขาบอก
มันอันนี้คือมันชุบบอกเลยใช่ไหม
ใช่เขาก็คือมันเหมือนว่าแบบไงมันมีกรณีที่แบบมันคนไม่ตั้งใจไงนักเรียนแบบไม่ตั้งใจ
หลายคนนั้นเนี่ย โอ้โห ถึง 20ยังเนี่ย
ไม่ตั้งใจเล่น
ใช่
มันไม่เกี่ยวกับหรอกที่ไม่ตั้งใจเล่นน่ะถามหน่อยเหอะไม่ตั้งใจเล่นแล้วไอ้เงินกลมมันไม่ได้เสียนะมันเป็นเงินเซิร์ฟนะ
20ผมไม่พอ
อืม
เออถ้าเป็นเงินกลมเมื่อไหร่อ่ะอันนั้นน่ะคือตึงแน่นอนถูกไหม
ฮะ
ใช่
เออนี่คือเงินเซิร์ฟมันไม่เกี่ยวกับเงินกลม
ใครตอบ
แบบว่า
มันก็ต้องเล่นเล่นมันก็เล่นได้50-50ถูกไหมถ้าเล่นเออตกลงกันได้ว่าเออเอาโม่โล่มันก็50-50ใครจะไปโกงใครมันไม่มีใครโกงหรอกมันอยู่ที่คนแม่นหรือไม่แม่น
อะไรนะอะไรนะ โดนใครตอบ
ใช่ครับใช่
เออถูกไหม
ดีแล้วฮะ
ใช่
ถึงจะมีปืนหรืออะไรจะมีอะไรของมาละ เออฝีมือไม่มียิงไม่มียิงไม่ได้มันก็เท่านั้นถูกไหม
ใช่
มันต้องซ้อมยิง หรือไม่ก็เออเล่นขำๆอะไรก็ได้ไปดวลเอออะไรเงี้ย
ผมบอกแกนี่ไงแก อยากคุมเงินไงแต่มันไม่ไหว
โอ้ย ไอ้บุญชูบมันเออตั้งแต่สมัยตอนที่ไดเมียวเป็นผบแล้ว
อืม
มันไอ้ไดเมียวไม่มามันสั่งการยังสั่งมั่วมั่วมั่วซั่วๆอยู่เลย เออลองปรับคติกันใหม่ดู
ได้ได้
วันหน้าจะเออจะเล่นขำๆจะได้ไม่ตึงกัน แต่มาเล่นแบบขำเออไม่ขำเนี่ยเจอตึงเข้าไปไงเครียด ออกเกมกันไม่คุยกัน ถูกไหม
ใช่
เออลองดูลองปรึกษากันใหม่ดู
โอเคโอเคครับ
ครับ